คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ โบ๊ะบ๊ะมากนะครับ จากความน่ารักของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะล่าสุดนั้นสร้างตำนานในงานรับรางวัลที่ประเทศจีน สวยสะกดจนพระเอกจีนทำตัวไม่ถูกโอ้ขนาดนั้นเลยครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลนะครับใบเฟิร์นก็กล่าวขอบคุณเป็นภาษาจีนแบบสั้นๆนะครับ โดยมีการแอบดูโพยที่จดเอาไว้ในมือด้วยก็กลายเป็นช็อตโบ๊ะบะที่น่ารักมากๆ แม้จะลืมคำพูดแล้วก็ดูโพยที่จดเอาไว้ในมือแต่ก็สามารถกล่าวความรู้สึกพร้อมกับแจกรอยยิ้มหวานชวนฝันได้ทีเดียวแล้วนะครับ นอกจากความโก๊ะนะฮะของใบเฟิร์นบนเวที ความสวยของเจ้าตัวก็สะกดทุกสายตาคนดูจริงๆครับ จนเป็นไวรัลในงานประกาศรางวัลที่จีนนะครับ อวดลุคออร่าสุดปังครับ ประกบกับพระเอกดังจางหลินเฮ่อนะฮะจนหลายคนก็บอกนี่แหละ เฟรมทองคำลูกรักพระเจ้าสุดๆ เพราะยืนเคียงข้างกันนี่โอ้โหเขาบอกว่าเคมีนั้นพุ่งแรงมากๆเลยแหละครับ ทำเอาแฟน คนไทยนะครับ แล้วก็ทั้งแฟนคนจีนก็ชื่นชมไม่หยุดกับความน่ารัก แล้วก็ความมีออร่าความสวยของใบเฟิร์นนะฮะได้ถ่ายรูปกับพระเอกจีนอีกคนหนึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ เฉินเจ๋อย่วนนะฮะซึ่งก็บอกได้เลยว่าเคมีนั้นพุ่งสุดๆ สวยหล่อออร่าเต็มเฟรม โพสท่าสวยหล่อ นะครับ พร้อมกับชู รางวัลด้วยนะครับ ก็ทำเอาช็อตนี้กลายเป็นไวรัลติดบนเวโบนะฮะ เพราะว่านักแสดงหนุ่มจีน เฉินเจ๋อหยวนนะครับ ออกอาการเลิ่กลั่กวางท่าไม่ค่อยถูกนะฮะ พยายามที่จะล้วงกระเป๋าแต่ก็หาไม่เจอล้วงไปอ้าวเกงไม่มีกระเป๋า จนกลายเป็นภาพน่ารักน่ารักที่แฟนคลับก็แห่แซวจนขึ้นเทรนด์ทีเดียวนะครับ ว่าเสียอาการเมื่อเจอสาวสวยหรือเปล่า กลายเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่แฟนไทยและก็ทั้งแฟนจีนก็ชื่นชอบสุดๆนะฮะหล่อเคมีฟ้าประทานกันขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่จะมีคนที่จะ มีคนเก็บอาการไว้ไม่อยู่นั่นเองครับ